ความลับของคนที่ชอบนินทาผู้อื่น คนที่พูดเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่น ถือเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างมาก คนที่เอาแต่ว่าร้าย ในไม่ช้าก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครชอบ เพราะตอนที่พูดถึงสิ่งไม่ดี หัวใจของคนคนนั้นจะเต็มไปด้วยความรู้สึกด้านลบ เนื่องจากคนเรามีนิสัยชอบซุบซิบนินทาอยู่เป็นทุนเดิม ดังนั้นในตอนแรกผู้คนจะแห่ไปรุมล้อม คนที่พูดจาว่าร้ายผู้อื่น แต่หลังจากนั้นจะค่อยๆรับรู้ถึงพลังงานลบของคนที่เอาแต่พูดเรื่องไม่ดี ดังเช่น หญิงสาวสองคน ระหว่างฟ้ากับทะเล ฟ้าจะชอบซุบซิบนินทา เธอจะมีกลุ่มเพื่อนของเธอที่ตั้งวงนินทาแล้วก็หัวเราะกัน เพื่อนของฟ้าก็จะรู้สึกว่าเขามีอำนาจมาก เพราะเขาสามารถไปรับรู้ความลับของคนอื่นได้ เวลาซุบซิบนินทาก็จะหัวเราะ แล้วก็สะใจมีความรู้สึกว่า หืม คนนี้ไม่ได้ดีไปกว่าเราเลย มีเรื่องแย่ๆ เบื้องอยู่เบื้องหลังแย่ๆไปหมดเลย หลังจากนั้นในกลุ่มเพื่อนก็จะไม่มีใครกล้าที่จะแตกแถว เพราะถ้าไม่อยู่ร่วมสนทนาด้วย เพื่อนๆก็ไม่ไม่กล้าที่จะออกจากวงสนทนา เพราะกลัวว่าเวลาตัวเองไม่อยู่ร่วมด้วย เพื่อนที่เหลือก็จะนินทาตัวเอง ดังนั้นจะทำให้กลุ่มนี้การทำงานก็ไม่ได้ดี เพราะวันๆเอาแต่สุมหัวนินทาคนอื่น ประสิทธิภาพในการทำงานก็ไม่ดี ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งคือของกลุ่มทะเล ทะเลเธอไม่สนใจในเรื่องการซุบซิบนินทา เธอจะตั้งตาทำงาน คิดถึงแต่เรื่องที่เธอจะพัฒนาตัวเอง ทำอย่างไรเธอถึงจะทำงานได้ดีขึ้น เธอสามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ เธออยากจะได้ทำงานที่ท้าทาย อยากจะได้พิสูจน์ฝีมือเธอ อยากจะแสดงศักยภาพในตัวเธอออกมา ถึงสิ้นปีเธอก็ได้รับการโปรโมทให้ทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆ คนที่เอาแต่นินทาคนอื่น นอกจากไม่มีความสุขแล้ว เพราะใครๆก็ระแวง กลัวว่าจะเอาเรื่องของเขาไปพูดไม่ดีต่อไป รวมทั้งตัวเองก็ไม่ได้ทุ่มเทเวลาในการทำงานเพื่อจะพัฒนาประสิทธิภาพ พัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ดีขึ้น ต่างจากทะเลที่เธอไม่สนใจเรื่องซุบซิบนินทา เธอหาความรู้และเธอก็พัฒนาตัวเองให้มีความรู้และก็ทำงานประสบความสำเร็จ ดังนั้นความลับของคนที่ชอบนินทาผู้อื่น คือคนที่เห็นความทุกข์ของผู้อื่นมีรสหวานปานน้ำผึ้ง การนินทาว่าร้ายทำให้หัวใจของผู้คนรู้สึกเพลิดเพลินได้เพียงไม่นาน คนที่ไม่มีความอ่อนโยนต่อผู้อื่น และเอาแต่ร้องหาความเพลิดเพลินทางอารมณ์แบบนั้น ไม่ช้าก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครชอบในที่สุด